สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการ ติดตั้ง และทำแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์กันเนาะ สามารถโหลดใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ของ Android แล้วก็ iOS นะใช้ได้เนาะ ใช้แอปตัวนี้โหลดเข้าไปได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ ยังไม่เคยทำเนาะหรือทำไม่ได้ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของ Rungfa พาเที่ยวนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ Rungfa จัดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะมัดสายฟ้า ใครที่มีแอปของโตเกียวมาลีนแล้วก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ถ้าเกิดไม่มีก็ไปดาวน์โหลดที่แอป Play Store ค่ะ จากนั้นก็ให้ทุกคนเข้าไปสแกน QR code ของแอปโตเกียวมาลีนได้เลยนะคะ พอสแกนเสร็จก็จะเจอแอปของโตเกียวมาลีนนะคะ ก็ติดตั้งได้เลยค่ะ พอติดตั้งเสร็จก็ เปิดมาใช้งานนะคะ เมื่อเข้ามาในหน้าของโตเกียวมาลีนนะคะ ก็จะบอกถึงการใช้งานต่างๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการเรียกร้องสินไหมหรือว่าข้อมูลส่งเสริมสุขภาพ จิ้มเข้าไปที่สมาชิกนะ สมัครเพื่อเปิดใช้งานนะคะ พอเข้ามานะคะ สังเกตดูขวาบนนะคะ จะมีให้เราเลือกเปลี่ยนภาษาด้วยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่ หมายเลขกรมธรรม์ประกันกลุ่ม แล้วก็เลขที่สมาชิกนะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็กด ลงทะเบียนใหม่นะคะ เพราะว่าเรา เพิ่งสมัครใหม่นะคะ ต่อไปนะคะก็ถึงขั้นตอนการสมัครใช้งานนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ใส่เลขที่กรมธรรม์ประกันกลุ่มเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เลขที่สมาชิกของเรานะคะ พอใส่เลขที่สมาชิกเสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ถัดไปนะคะกรอกข้อมูลใส่หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือว่าหนังสือเดินทางก็ได้นะคะ ใส่วันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ของเรา อีเมลในบริษัทซีเกตของเรานะคะ แล้วก็ ID Line ใส่ ID Line เสร็จก็กดคำว่าถัดไปนะคะ
Wow.
จากนั้นนะคะก็จะมีข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ให้ทุกคนเลื่อนอ่านได้นะคะ หลังจากที่เลื่อนอ่านเสร็จก็คลิกคำว่ายอมรับนะ ยอมรับเสร็จก็จะมีการใส่หมายเลขยืนยันเบอร์มือถือนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเนาะ เขาก็จะระบุให้เราใส่รหัส OTP 6 หลักก่อน เพราะนั้นเราก็จะส่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วก็จะส่งหมายเลขไปยังโทรศัพท์ จากนั้นเราก็จะนำหมายเลข OTP ที่ได้รับมาใส่ลงในช่องของรหัส OTP 6 หลักนั่นเองเนาะ ใส่รหัส OTP 6 หลักเสร็จคลิกคำว่าดัน จากนั้นนะคะก็กำหนดรหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวอักษรสูงสุดไม่เกิน 16 ตัวนะคะ ต้องประกอบไปด้วยภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตามด้วยพิมพ์เล็ก และตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัวอักษรและก็กดตกลงนะคะ พอโชว์คำว่าสร้างบัญชีเรียบร้อยแล้วให้กดโอเคเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการเริ่มใช้งานนะคะ ก็ระบุเลขที่กรมธรรม์ได้เลย แล้วก็ใส่เลขที่สมาชิก แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เรากำหนดไว้นะ ใส่รหัสผ่านเสร็จคลิกเข้าสู่ระบบเลย จากนั้นนะคะเขาก็จะให้ตั้งค่าพินโค้ด 6 หลักนะคะ เพื่อเปิดใช้งานนะคะ ตั้งค่าเปิดใช้งาน Touch ID นะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน ว่าสามารถรองรับฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือหรือไม่นะคะ ลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแสดงหน้ารายชื่อสมาชิกค่ะ ต่อไปนะคะ เมนูข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็จะมีการแสดงรายละเอียดผลประโยชน์ และก็ความคุ้มครองของผู้ประกันชีวิตอุบัติเหตุและทุพพลภาพในปีกรมธรรม์ปัจจุบันนะคะ และแสดงรายละเอียดผลประโยชน์และความคุ้มครองส่วนของประกันสุขภาพด้วยค่ะ และก็มีข้อยกเว้นสำหรับการประกันสุขภาพในฐานะผู้ป่วยในและก็ผู้ป่วยนอกด้วยนะคะ ผู้ใช้งานภายใต้ครอบครัวเดียวกัน สามารถเห็นข้อมูลของสมาชิกทุกคนในครอบครัวได้นะคะ เมนูประวัติการเคลมจะแสดงประวัติการเคลมของสมาชิกประกันกลุ่ม โดยแสดงรายชื่อที่เคยใช้บริการเครดิตโรงพยาบาล รายการที่สำรองจ่ายแล้วเบิกกับประกัน บัตรประกันนะคะ ยื่นใช้สิทธิ์ที่สถานพยาบาลในแต่ละครั้งที่ต้องการใช้สิทธิ์นะคะ ตั้งค่าบัญชีของฉันสามารถแก้ไขและเพิ่มเติมข้อมูลได้ อย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ Line ID อีเมล หรือว่าเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ถ้าเกิดทำรายการเสร็จคลิกออกจากระบบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเอกสารที่ใช้ประกอบการพิจารณาเบิกสินไหม กรณีเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกนะคะ ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็หนึ่งก็คือก็จะมีใบรับรองแพทย์ 2ใบเสร็จรับเงิน 3ก็คือใบสรุปหน้างบสำหรับกรณีเข้ารับการรักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในนะคะ เรามาดูวิธีการใช้บัตรประกันสุขภาพกันดีกว่านะคะ คือต้องแจ้งความจำนงในการใช้สิทธิ์ โดยยื่นบัตรรับรองจำนงในการใช้สิทธิ์ โดยยื่นบัตรรับรองเอาประกันภัยกลุ่ม ที่ออกโดยบริษัทพร้อมบัตรประชาชนเมื่อเข้ารับการรักษาตามสถานพยาบาลต่างๆนะคะ ไปหัวข้อสุดท้ายนะคะ การให้บริการเรียกร้องสินไหมผู้ป่วยนอกผ่านทางโทรศัพท์นะคะ ก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายให้ทุกท่านที่ใช้บัตรโตเกียวมาลีนนะคะ เข้าไปศึกษารายละเอียดให้อย่างถี่ถ้วนด้วยนะคะ เพราะจะได้รู้ข้อมูลทุกอย่างในการใช้บัตร รายละเอียดการใช้ในส่วนของบัตรประกันตน อาจจะเยอะนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ PDF เข้ามาศึกษารายละเอียดได้นะคะ มีแอปแล้วนะคะ ถ้าใครที่เข้าโรงพยาบาลนะคะ สามารถสแกนเอกสารส่งได้เลยนะคะ ทาง ID Line นะคะ ไม่ต้องเข้ามาส่งเอกสารในบริษัทได้เลยนะคะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ใครที่โหลดแอปโตเกียวมาลีแล้วนะคะ ก็คลิกดาวน์โหลดไว้ที่เดสก์ท็อปได้เลยนะคะ เผื่อเวลาไม่สบายเราจะได้คลิกได้ทันทีนะคะ ปิ้ง แวบ เป็นยังไงเมื่อกี้ อาจารย์ได้สอนไปเกี่ยวกับวิธีการ ติดตั้งแอปพลิเคชันของโตเกียวมาลีนลงในโทรศัพท์แล้ว ทำกันเสร็จหรือยังทำกันได้ไหมถ้าเกิดทำไม่ได้นะ ก็กลับไปดูคลิปใหม่เนาะ จะได้ทำได้เพราะว่า ต้องมีทุกคนในโทรศัพท์เนาะเผื่อสมมติว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไปรักษาพยาบาลแล้วก็จะได้ส่งเอกสารได้อย่างทันท่วงทีเนาะไม่ต้องไปยื่นที่บริษัทเนาะสามารถ ถ่ายแล้วก็ส่งทางนี้ได้เลยเนาะ อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม Rungfa พาเที่ยวที่ช่อง YouTube นะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Rungfa ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรใหม่ๆ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย มัดสายฟ้า